มาดูเรื่องของคลิปเสียงฉาวนะครับที่คล้ายเสียงของรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านยุทธศักดิ์
ครับ
กับเสียงของคุณทักษิณนั้นล่าสุดนะฮะใน Facebook ของลูกชายคุณทักษิณชินวัตรนะฮะนายพานทองแท้ชินวัตรก็ระบุใน Facebook นะครับบอกว่าคลิปเสียงที่เป็นข่าวตอนนี้ตัวเองมั่นใจนะครับโอ๊คบอกมั่นใจว่าคลิปเสียงนั้นเป็นเสียงของคุณพ่อแน่นอน นะครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า แต่ว่ามันก็เหมือนกับ การตัดต่อเสียงของอดีตนายกอภิสิทธิ์หรือไม่นั้นนะครับก็ตอนนั้นนะก็เป็นเสียงคุณอภิสิทธิ์
ใช่
นะแต่มีการตัดต่อนะครับซึ่ง คลิปเสียงที่เหมือนเสียงของคุณพ่อนั้นจะมีการตัดต่อหรือไม่นั้นอันนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์กันนะครับว่ามีการตัดต่อเพื่อบิดเบือนสิ่งที่ผู้พูดต้องการจะสื่อสารหรือไม่นะครับซึ่งโอ๊คบอกว่าได้ลองถามคุณทักษิณถามพ่อแล้วนะครับ บางเรื่องมีการพูดกันจริง แต่บางเรื่องพ่อก็ไม่ยืนยัน และบางตอนก็มีคำพูดมากกว่านั้นนะฮะโดยเชื่อว่าน่าจะถูกตัดออกไปก่อนที่จะถูกนำมาเผยแพร่ คุณพ่อผมยังไม่ได้ฟังคลิปเสียงเลยครับ ท่านบอกยังไม่มีเวลาฟัง และบอกว่าชีวิตนี้ถูกหาเรื่องมาเยอะจนชินแล้วท่านจึงไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ผมอยากรู้ครับเพราะเมื่อฟังจากคลิปแล้วเสียงพ่อเบากว่าเสียงคู่สนทนาแสดงว่าอุปกรณ์ที่ใช้อัดเสียงอยู่ไกลตัวพ่อ แต่จะเป็นการจงใจอัดแล้วไปตัดต่อหรือว่าโทรศัพท์ของคู่สนทนาหรือผู้ติดตามถูกแฮ็กเพื่อดูดเสียงรอบตัวเป็นเรื่องที่ต้องสืบกันต่อไปนะครับ แล้วก็ระบุใน Facebook นะครับบอกว่าพรุ่งนี้วันที่ 11 กรกฎาคม จะเดินทางไปพบ พ่อที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนโดยจะนำคลิปนี้ไปเปิดให้พ่อฟังด้วยเพราะอยากรู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงและเนื้อหาที่พูดคุยกันนั้นมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้าง
อื
นี่อันนี้ไม่มีใครเถียงแล้วนะฮะเพราะลูกเขายืนยันเองว่าพ่อเขาพูด
ม พ่อเขาพูด
เสียงพ่อเขา
เสียงพ่อเขา
นะฮะแต่บางช่วงบางตอนเนี่ย มันหายไป นะฮะแล้วก็ถามพ่อพ่อก็ดูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ บอกโดนมาเยอะ
แต่ว่าคือคนที่บอกว่าเป็นเรื่องของการตัดต่อจะใครก็แล้วแต่นะเรา
ครับ
ลองย้อนนึกกลับไปเมื่อตอนปี
ครับ
52ตอนที่มีคลิปเสียงของคุณอภิสิทธิ์ แล้วก็มีการตัดต่อในลักษณะที่ว่าเป็นคำพูดสั่งฆ่าประชาชนน่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะเราจำได้แม่นนะฮะว่ามีการส่งคลิปนี้ไปให้หน่วยงานองค์กรอื่นๆได้ตรวจสอบแล้วผลการตรวจสอบออกมาเลยนาทีนี้ ตัดต่อนาทีนี้ตัดต่อนาทีนี้ตัดต่อละเอียดเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะฮะใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าเรื่องนี้ตัดต่อแล้วเอาไปพิสูจน์มาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีหลักฐานมาว่าคุณให้หน่วยงานไหนพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยนาทีที่เท่าไหร่ของคลิปนี้มันตัดต่อ
อืม
อยู่ตรงไหนบ้างมันต้องบอกได้อย่างนี้
อืม
ไม่ใช่อ้างว่าตรวจสอบแล้ว ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วเป็นการตัดต่อโอ้โห
ครับ
มันเบามากเลย
คุณพร้อมพงษ์เลย คุณพร้อมพงษ์พูด ว่าให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วเป็นการตัดต่อนะครับ
เออ
อืม
แล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงสมัยอดีตนายกอภิสิทธิ์
เออ
อืม
แต่ว่าสมัยที่คุณอภิสิทธิ์โดนตัดต่อเนี่ยคุณอภิสิทธิ์แจ้งความเลย
แจ้งความ
นะฮะแจ้งความเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการไปแจ้งความนะครับแล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ยังไป ทวงถามคนที่ส่งต่อนะฮะแผ่นนี้ให้กับนักข่าวด้วย
ครับ
อืม
นะฮะคือเจอตรงกลางห้องโถงรัฐสภาเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เดินเข้าไปถามเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เป็น คุณสมชายป่ะคุณสมชายเพชรประเสริฐป่ะใช่ไหม
คุณนะคุณ
ใช่ไหมฮะ นี่ฮะก็ไปทวงถามเลยต่อหน้านักข่าวเลย
ใช่
นะฮะแล้วก็แจ้งความ นี่
คือตัดต่อนี่มันมีสองแบบไงตัดต่อให้มันกระชับ แต่ว่าไม่ได้บิดเบือนเนื้อหา
อืม
หรือ ตัดต่อแล้วบิดเบือนเนื้อหา ดังนั้น
อืม
ที่คุณโอ๊คบอกว่าตัดต่อเนี่ย คือเขาบอกว่าตัดต่อเนี่ยเสียงเนี่ยมันตัดต่อกันได้แต่ว่า เสียงรอบข้างบรรยากาศเนี่ย อันนั้นมันตัดต่อยากนะผมถามผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดต่อลงเสียง
เสียงมันจะโดดใช่ไหมเสียงรอบข้างมันจะโดด
เสียงอากาศนะเสียง
เสียงรอบข้างเนี่ย
เออ
อากาศใช่ไหม
เสียงบรรยากาศข้างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปตัดต่อได้ยังไง
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยพรุ่งนี้ต้องจับตาดูนะฮะ
ทำไมฮะ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้จะเข้ากระทรวงกลาโหมครั้งแรกหลังจากที่มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็จะมีท่านนี้นะฮะพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา มีปลัดกระทรวงกลาโหมมีผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็ผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพ ก็จะไปพร้อมหน้าพร้อมตากันที่กระทรวงกลาโหมนะฮะผู้สื่อข่าวก็บอกเดี๋ยวต้องจับตาดูปฏิกิริยาของผบ.สส.แล้วก็ผบ.เหล่าทัพ ว่า จะมีปฏิกิริยาจะอะไรยังไงกับพลเอกยุทธศักดิ์หรือเปล่า
ใช่ นะฮะ
ครับ
เพราะว่าก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่ถูกเอ่ยอยู่ในคลิปนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ครับ อืม
ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศนะฮะพลอากาศเอกประจินจันตอง
พลเรือเอก ครับ
นะฮะแล้วก็ผู้บัญชาการทหารเรือด้วยพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองลมนะฮะ ก็ถูกเอ่ยถึงในคลิปนะครับ คือคุยกันในฉากเนี้ยตอนเนี้ยยาวนานเลย
อืมครับ
ครับ
นี่ฮะแล้วก็วันที่ 12 กรกฎาคมถัดไปนะครับ ทางด้านของพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกร่วมกองทัพไทยประจำปีนี้นะครับที่สนามฝึกยิงปืนใหญ่รถถังกองทัพภาคที่2ที่วังน้ำเขียวคาดว่านักข่าวคาดกันว่าท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดน่าจะแถลงจุดยืนของกองทัพต่อกรณีคลิปเสียงนี้นะครับ นี่ฮะ เขาคาดว่าน่าจะมีการแถลงข่าววันมะรืนนะครับ
วันศุกร์
ใช่ครับหลังจากที่พลอากาศเอกประจินท่านบอกนะครับบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะเป็นคนแถลงเอง
ครับ
นี่ฮะ จะแถลงพรุ่งนี้หรือไม่ก็ไม่รู้นะฮะถ้าไม่ใช่พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นงานที่ไปฝึกร่วมกองทัพไทยนั่นแหละ ต้องติดตามนะฮะ
การแถลงี
แล้วก็ม การเมืองสักหน่อยคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็พูดถึงกรณีภาพแก๊งไอติม ที่คุณสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก็ได้โพสต์ลงไปใน Facebook
ครับ
แล้วก็ต่อมาคุณเฉลิมก็ออกมาต่อว่าคุณสุรนันท์อย่างรุนแรงทีเดียวนะฮะ แล้วตอนหลังคุณสุรนันท์ก็ออกมาขอโทษบอกว่าเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจะล้อเลียน แต่โพสต์ภาพขณะกินไอศครีมกับกลุ่มเจ้าหน้าที่เพื่อความสนุกสนานภายในกลุ่มเท่านั้นวันนี้คุณเฉลิมบอกนะฮะว่านายสุรนันท์ไม่จำเป็นต้องมาขอโทษตัวเองไม่ได้โกรธ มองว่าเป็นน้อง ในเมื่อไม่มีอะไรก็จบไปก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าชีวิตตัวเองนั้นเติบโตมาเยอะ ไม่ใช่คนจะเอาชนะเล็กชนะน้อย แต่มีสื่อบางฉบับที่บอกว่าตัวเองคิดมากความจริงก็ไม่มีอะไรนะฮะ นักข่าวก็เลยถามเรื่องไปผ่าตัดตามาเป็นต้อกระจกเนี่ย คุณเฉลิมก็บอกคุณหมอก็บอกให้มาทำงานได้แล้วไม่กระทบกระเทือนและจะผ่าอีกข้างหนึ่งวันที่22กรกฎาคมนี้เดี๋ยวต้องลาราชการอีก วันที่22เนี่ยฮะ
วันที่22วันจันทร์สิ
วันจันทร์
ใช่ไหม 20วันเสาร์22
วันจันทร์
22อ๋อก็ช่วงวันหยุดยาว นะวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาช่วงนั้นนะฮะ22เดือนนี้ใช่ไหม
เดือนนี้
นี่ฮะ ก็แสดงว่าอ๋อก็คุณเฉลิมนั้น ก็ไม่รู้จะมีโอกาสมาประชุมครม.เมื่อไหร่ ท่าทางจะยาวนะฮะ
อาจจะ
โอ้โห
ก็คงจะหมดแล้วมั้งตาก็ครบสองข้างแล้วไง
นี่นะฮะก็ติดตามกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ